ต้องการให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผมแล้วก็ต้องการให้ผมเนี่ยมีการศึกษา
อืม ครับ
หลังจากที่พี่สาวได้ส่ง
เหมือนเหมือนจุดนี้เนี่ย พี่น้องครับถ้าถ้าดูจุดนี้ก็เหมือนกับว่าสังคมของอาคารเนี่ย เขาเขาต้องการที่จะจัดระบบ ลูกหลานของเขาเองเหมือนกัน
ครับผม
คนที่มีความกังวลว่าน้องของเขาจะต้องไปไปทำตัวไม่ดีมีพฤติกรรมที่ไม่ดีไปวันๆเนี่ยเขาก็ต้องสรรหาแหล่งที่จะให้เขามีอัคลักษณ์มากดีมากขึ้นให้มีคุณธรรมจริยธรรมซึ่งเขาไม่ได้เลือกด้วยซ้ำเพราะเขาเขาไม่รู้ว่าคริสต์เป็นยังไงเขาไม่รู้ว่าพุทธเป็นยังไงเขาไม่รู้ด้วยว่าอิสลามเป็นยังไงพอดีว่าพี่สาวของเราเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนว่าแหล่งเรียนรู้แต่ละศาสนาเนี่ยหมายว่าชาวเผ่าต่างๆเนี่ยเขาเขาเห็นดีเห็นงามด้วยกับการเรียนรู้แบบนี้เพราะเขามองว่าสังคมที่มีศาสนาที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นสังคมที่มีคุณธรรม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เขาก็ไปเลือกสถาบันจริยธรรมของอิสลามเข้าไป
ครับผม
ซึ่งตรงนั้นณจุดนั้นเนี่ย เป็นยังไง
หลังจากที่ผมได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นแรกๆก็มีเพื่อนที่ไปกันเยอะมาก
ครับ
ได้เกือบร้อยคนนะครับปีนั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็พอผ่านไปได้เดือนหนึ่ง เพื่อนๆก็กลับกันเยอะเหลืออยู่ไม่ถึงสิบคน
อืม ครับ
ที่ผมจำได้ที่เป็นเผ่าเดียวกันกับผมก็เหลือเพียงแค่สามคน
อืม
อันนี้คือสามคนนี่คือ
ในอาขาเองนี่ไปกันเยอะ
ใช่ครับ
เขาส่งกันเป็นเป็นเป็นทีมเลย
ใช่ครับส่งกันเยอะมากก็คือ
เพื่อที่จะไปฝึกอบรมเรื่องจริยธรรมนี่แหละ
ใช่ครับแต่การที่ส่งไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมาจากหลายๆหมู่บ้านไม่ได้มาจากหมู่บ้านเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็การที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมีหลายเผ่าด้วยไม่ได้มีเพียงแค่เผ่าอาคา
อืม
แล้วก็คนที่ส่งมาดังนั้นศูนย์ตรงนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่ จะรับเด็กที่ไม่ใช่อิสลามเนี่ยเข้ามาสู่ในสังคมที่เป็นมุสลิม
ส่วนจริยธรรมอิสลามตรงนี้อยู่อยู่ตรงไหนครับ
อ่าอยู่ใน
สถานที่
อยู่ในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับแรกเริ่มนะ
เรียกปางสาหรือเปล่าตรงนั้นนะ
ปางสาที่หนึ่งแล้วก็บ้านห้วยที่หนึ่งครับ
อ๋อมีสองที่ด้วยกัน
แล้วก็มีมีมี อ่าจริงๆทั้งหมดมีสี่ที่นะครับ
ครับ
ที่มีมีเวียงหมอกอีกที่หนึ่งก็คืออยู่อำเภอเชียงของ
อืม
อันนี้คือสามสามที่นี่คืออยู่ในจังหวัดเชียงรายทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งอยู่ที่พะเยา นี่คือแห่งที่สี่
อืมอยู่ที่พะเยาครับ
ครับก็คือตอนนั้นเนี่ยเด็กก็ที่ที่ส่งมาอยู่พร้อมกันก็เหลือเพียงแค่สามคน
อืม
ที่หลังจากที่ระยะเวลาผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนอ่าพวกผมสามคนก็อยู่ด้วยกันมา จากนั้น
ครับ
ช่วงช่วงแรกๆเนี่ย การที่พวกผม อ่าให้ทำละหมาด
อืม
พวกผมก็ทำ
ครับ
ไม่ให้กินหมูอ่าโดยเฉพาะในเขตระยะใกล้นั้นเนี่ยเรื่องการ
ครับ เลี้ยงหมู
รับประทานอาหารเนี่ยมันอาจารย์ก็เคร่งครัดอยู่แล้วเพราะว่าอาหารแต่ละมื้อเนี่ยเราก็กินภายในศูนย์ที่เขาให้อยู่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เวลาการออกไปข้างนอกอะไรก็ต้องขออนุญาตดังนั้นโอกาสยากที่เรานั้นจะหาของที่เป็นฮารอมกินเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเรื่องการขาดละหมาดอะไรเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็ยังเล่นๆกันอยู่โดยเฉพาะผมกับเพื่อนเนี่ย
อืมครับ
พอได้ยินเสียง
ช่วงช่วงนั้นนี่เรารู้ตัวไหมว่าเรากำลังเรียนรู้อิสลามเรารู้ตัวไหมว่าเราเรากำลังเข้าใกล้ชิดที่สุดละเราที่ ที่จะนำเราเนี่ยรู้สึกว่ามันมันอิ่มตัวกับสิ่งที่คือเหมือนกับว่าเราทำให้เราต้องคิดนะเหมือนพอไปอยู่สู่จริยธรรมเนี่ยเหมือนเหมือนเราต้องคิดกว่าจะไปถึง ลักษณะการเปลี่ยนเปลี่ยนไปรับนับถือศาสนาอิสลามเนี่ย มันทำให้เราต้องต้องฝึกอบรมแล้วก็ต้องคิดมันมันจะต้องมีช่วงที่เราคิดแล้วก็สามารถที่จะ เปลี่ยนหันเหไปเลยเนี่ย
อ่าจริงๆแล้วเนี่ย การช่วงของระยะแรกๆเนี่ยยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับตั้งแต่ช่วงระยะเวลาตอนนั้นเนี่ยผมยังมีการล้อเล่นกับเพื่อนที่มาเนี่ยเพื่อนที่มาอยู่กับผมด้วยกันเนี่ยไปล้อกับเด็กเก่าๆที่เขาเคยอยู่ไปล้อเล่นเรื่องของการละหมาดที่เขาเวลาเขาละหมาดก็ไปตักหน้าแล้วก็ไปยืนบน
ครับ อืม อืม เด็กเก่าๆนี่คือคนที่เป็นมุสลิมแล้ว
เด็กเก่าๆก็คือคนที่เป็นมุสลิมแล้วที่มาอยู่ก่อนพวกผมนะครับ
ครับ อืมครับ
ก็คือพวกผมก็ไปอยู่ข้างหน้าเก้าอี้แล้วก็ทำตัวเป็นพระเจ้านะครับ
อ่าครับ
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ครับก็คือตอนนั้นนี่คือไม่รู้เรื่องก็คือช่วงของหนึ่งเดือนแรกนะฮะ
อืม
ก็คือยัง ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ มาเพื่อที่จะเรียนรู้อะไรเพียงแต่พี่เขาส่งมาก็มาอยู่เพียงแค่นั้น
ครับ
ก็คือทำให้ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับศาสนาเลย
อืม พี่สาวเรามามาเยี่ยมบ่อยไหมครับดูนะ
ช่วงที่อยู่ตรงนั้นพี่สาวมามาเยี่ยมตลอดครับ
อืม
ช่วงที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่าบ้านผมกับ
แล้วแล้วพี่สาวเราก็มาถามไถ่มาถามคุณครูเป็นยังไง น้องอาเบียคนนี้เป็นยังไงหรือว่าเรามีชื่อตั้งแต่รับรับปั๊บเนี่ย
ก็คือรับปุ๊บเนี่ย
อาจารย์คุณครูก็ตั้งชื่อให้เลย
ครับผมก็คือรับรับอิสลามปุ๊บเนี่ยพอไปอยู่ตรงนั้นเสร็จเขาก็ตั้งให้เลย
อืม ครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยพี่สาวเราเอ่อยอมรับเรายังไง
อ่าทุกวันนี้ก็พี่สาวก็พยายามบอกนะครับว่า เราเนี่ยไม่ได้เติบโตมากับสังคมแบบนี้
ครับ
แต่ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพี่สาวก็บอกว่าเราจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านดังนั้นก็คิดให้ดีว่าเราจะอยู่ในแบบนี้ได้หรือไม่แต่พี่สาวก็บอกว่าถ้าหากว่าเราคิดจะอยู่ที่นี่ต่อไปก็ให้เราให้ผมเนี่ยพยายามเชื่อฟังคนอื่น
อืม อืม
ก็คือพยายามเชื่อฟังกับคนที่ผมอยู่เนี่ย
เหมือนเหมือนพี่สาวเนี่ยต้องการที่จะสื่อให้เราได้ได้รู้ว่า
แล้วก็
ถ้าเธอเลือกที่จะอยู่งี้ก็เลือกไป
ใช่ครับ
แต่ทีนี้เวลาเธอกลับมาหมู่บ้านอาขาของเธอเนี่ยเธอก็ต้องฟังคนอื่นด้วยต้องอยู่กับสังคมอย่างนี้เหมือนกับมันกับอย่าอย่าไปต้านอย่าไปอะไรอย่าไปมีปัญหากับกับปู่ย่าตายายที่เขายังไม่ได้เสียชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยอย่างนี้หรือเปล่า
เรื่องของปู่ย่าตายายนี้ไม่ ไม่ไม่ได้ห้ามนะครับ
ครับ
ก็คือว่าที่ว่าให้เชื่อฟังนี่คือตอนที่ผมใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ก็คือให้เชื่อฟังแบบศาสนาอิสลามแล้วก็ให้ผมเนี่ยเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบใดแบบหนึ่งถ้าหากว่าผมเลือกทางเดินชีวิตแบบนี้ก็ให้ผมตัดสินใจเลือก
อืม ครับ
แต่ถ้าหากว่าผมกลับไปอยู่ที่บ้านหรือว่าไปใช้ชีวิตในที่บ้านเนี่ย ก็ให้ผมเนี่ยใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต่อต้านนี่ก็คือไม่ใช่ไม่ต่อไม่ใช่ไม่ต่อต้านบรรพบุรุษแต่ไม่ต่อต้านกับสังคม
ครับ
ก็คือในมีบางกรณีที่ว่าเป็นต่างศาสนิกเนี่ย
อืม
เขาให้มีการเวลางานศพอะไรเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บตังค์เวลาเขาจะไป
ครับ อืม
ทำ พัฒนาโบสถ์อะไรเนี่ยเขาก็จะมีการเรียกตัวแทนของครอบครัวเนี่ยให้เราไปร่วมพัฒนากับเขาด้วย
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามทำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นแต่ว่าพี่สาวเนี่ยตอนนี้คือยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับข้อห้ามในหลักการของศาสนาของอิสลามของเรา
ครับ
ดังนั้นเขาก็เลยพูดแบบนั้นไปก่อน
อืม
แต่ว่าการตัดตัดสินใจที่จะเดินแนวทางไหนนั้นก็ให้สิทธิ์ที่แก่ผมนะฮะ
ครับตอนนี้นี่เราอยู่กับพี่สาวหรือว่ามีเป็นครอบครัวใหญ่ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้
อ่าเป็นอยู่กันอยู่กัน
ที่เป็นที่เป็นญาติพี่น้องเราที่อยู่ที่อาขาเนี่ยมีมีอยู่แน่นอนณตอนนี้อยู่มีอยู่แน่นอนญาติพี่น้องเรา
มีครับ
เราเคยไปสัมผัสกับเขา ไหมในระหว่างที่เราเป็นมุสลิมและที่เราบอกว่าตอนนี้เราเรียนเกษมบัณฑิตเราอยู่ในชมรมมุสลิมเราได้คบกับคนที่ทำกิจกรรมในชมรมมุสลิมด้วย แล้วก็ได้คบกับคนที่เขาทำงานกิจกรรมนอกสถาบันด้วยก็หมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่อยู่อยู่ในระหว่างของการฟื้นฟูตนเองอยู่ในระหว่างของการรู้จักสังคมที่ใหญ่กว่าคือสังคมมุสลิมเนี่ย แล้วเราเวลาเรากลับบ้านไปเนี่ยตอนนี้เราเวลาเรากลับเรากลับไปเชียงรายหรือเปล่า
ครับผมกลับเชียงรายครับ
เราไปที่ไหนเวลาเรากลับไปเราไปที่ไหนครับ
อ่าผมก็ส่วนใหญ่ก็อยู่อยู่ที่บ้านนะครับ
ที่อาขา
แล้วก็ อ่าเดิมๆเนี่ยอาคารเนี่ยจริงอยู่ว่าเขานับถือบรรพบุรุษ
ครับ
แต่เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย เขาได้ยกหมู่บ้านเปลี่ยนเป็นคริสเตียนทั้งหมู่บ้านเลยครับ
อืม
ด้วยเหตุว่า อ่าในหมู่บ้านชนบทที่ผมเกิดเนี่ยตั้งแต่ผมเกิดจนกระทั่งผมเติบโตขึ้นมาเนี่ย เดิมๆเนี่ยเขานับถือบรรพบุรุษ แต่หลังจากที่ผมได้รับอิสลามผ่านไปประมาณสี่ห้าปีแล้วก็จนลงกับระยะหลังอีกสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเขายกเปลี่ยนเป็นคริสเตียนทั้งหมู่บ้านก็เพราะว่า
ไม่แต่ว่ามีมีนักบุญ มีนักบุญเข้าไปมีมีศาสนาจารย์เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านตรงนั้น แล้วก็ไป
ก็บางส่วน
บอกความดีให้กับเขา ไปไปเลี้ยงดูเขาในหมู่บ้านตรงนั้นรู้สึกว่าอาคารนี้มีคุณภาพชีวิตมากขึ้น จากที่เขาเนี่ยเคยเชื่อในเรื่องของผีสางเนี่ยรู้สึกว่ามันมีชีวิตที่มันนิรันดร์กว่าทำให้เขาเปลี่ยนทั้งหมู่บ้าน อย่างนั้นหรือ
สิ่งที่เขา ทำให้เปลี่ยนจริงๆแล้วสาเหตุหลักมาจาก บรรพบุรุษของเขาเนี่ยคนที่แก่ๆ <coughs> คนที่แก่ๆแล้วเนี่ย
ครับ
เสียชีวิตไปเรื่อยๆแล้วพอทีนี้พอคนหนุ่มสาวโตขึ้นมาคนหนุ่มสาวเนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาพิธีกรรมต่างๆทั้งสิบสองพิธีกรรมให้ครบได้
อืม อ๋อหมายความว่าเผ่าเนี่ยข้อจำกัดของเผ่าก็คือว่าไม่ขยายแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าการการสื่อสาร หรือการถ่ายทอดเจตนารมณ์ของปู่ย่าตายายเนี่ยไม่ถ่ายทอดให้กับรุ่นหลังแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็จะหมดไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่ปู่ย่าตายายไม่ถ่ายทอดแต่เพียงแต่ว่าวัยรุ่นในสมัยเนี้ย
ครับ ครับ
พอได้เรียนหนังสือวัยรุ่นก็จะเข้าไปอยู่ในเมือง
อืม
อ่าแล้วทีนี้พอเข้าไปอยู่ในเมืองปุ๊บการที่เขาจะกลับหันมาที่จะกลับมาทำพิธีกรรมแบบเดิมๆเนี่ยเขาก็จะไม่คิดที่จะเรียน
ครับ ดูดูเหมือนไม่ทันสมัยละเขา
ใช่ครับดังนั้นคนที่แก่ที่เคยทำเป็นก็ค่อยๆเสื่อมลงค่อยๆเสื่อมเสื่อมลง ดังนั้นทั้งหมู่บ้านก็เลยประชุมกันว่าถ้าหากว่าขืนปล่อยให้เป็นเช่นนี้จะไม่ได้
อืม ครับ
ก็เลยเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสเตียนทั้งหมู่บ้านเลย
อืม คือเลือกเลย
ใช่ครับ
หมายความว่าเป็นเป็นอำนาจของผู้นำในชุมชนด้วยว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็ไม่ได้มันต้องมีสิ่งที่ดีกว่า
ครับผม
ที่ตามเหมือนเหมือนบางศาสนาที่เขาไปอยู่ในในตรง